สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับอาจารย์นิรันดรนะครับผม WinWiFi Robot Series นะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะครับ AI Robot นะครับ ชื่อ Nice Big Price Pro 3 นะครับผม Nice Big Price Pro 3 นะครับสไตล์การเทรดจะเป็น Follow นะครับ แล้วก็ Swing Trade นะครับผม เทรดที่ Time Frame M5 นะครับ วันนี้นำเสนอการเทรด Bitcoin นะครับ ที่ Time Frame M5 นะครับโบรกเกอร์ชื่อ Exness นะครับ leverage 1ต่อ 2,000 นะครับทุนที่ 1,689 บาทนะครับได้ทดสอบที่ทุน 500 บาทแล้วนะครับการกระชากนะครับ ยกตัวอย่างกระชากตรงนี้นะครับ ลบที่ 300 เลยนะครับ ทุนจะไม่พอก็เลยเพิ่มไปอีกนะครับ เป็น 1,000 รวมแล้วเป็นทุน 1,689 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับดูหน้ากระดานแล้วนะครับ ได้กำไรมาที่ 211 บาทนะครับผม ท่านที่สนใจนะครับ อยากจะเทรด Bitcoin นะครับ Bitcoin หรือสกุลเงินอื่นๆก็ได้นะครับที่ Time Frame M5 นะครับนำเสนอ AI Robot ตัวนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะกระชับนะครับ กระทัดรัดนะครับ เล็กๆกระทัดรัดออเดอร์ค้างน้อยมากนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ contact ตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ